สวัสดีค่ะ เดินมาเจอผักโขมเม็กซิกัน เยอะเยอะ อยู่ในเวิ้งเดียวเยอะ เมื่อกี้เก็บไปตรงนี้ เดี๋ยวจะเก็บให้ดู มันเยอะมากค่ะ ดูสิ ต้นเล็กๆที่อยู่ข้างล่างน่ะ โอ้ย ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ บังเอิญตรงจุดนี้ค่อนข้างแก่ แต่ยังกินได้ค่ะ เคยเห็นเขาเก็บไปขายในตลาดเม็กซิกันน่ะ มีดอกแล้วเขายังเก็บไปขายเลยค่ะ นี่ ข้างบนสีเป็นแบบนี้ ส่วนใต้ใบค่ะ มันจะเป็นสีออก เหมือนมีแป้งโรย เหมือนคลุกแป้งอะค่ะ เก็บไปนานๆ พอมือไปโดนใต้ใบเนี่ย มันเหมือนมือเรา มันจะมีความรู้สึก เหมือนมือเอามือไปคลุกฝุ่นค่ะ เออ ไปคลุกแป้ง อุ้ย พูดก็พูดผิด มันจะเป็นลื่นๆแบบนั้น ย้ายไปเก็บมุมนั้น เก็บมุมนี้ค่ะ นี่ อยู่ตรงจุดนี้ก็มี ที่เขาขายเขาเด็ดยาวเลยนะ ยาวเป็นศอกเลยค่ะ เพราะว่าพอต้มแล้วตรงก้านเนี้ยก็ตรงต้นเนี่ย มันเปื่อยเหมือนผักโขมบ้านเรา ผักโขมแบบบ้านเราก็มีนะในเมืองเนี้ย เยอะด้วย ดูดอก ดอกของลืมผัวสิ นั่นค่ะ ส่วนอันนี้ก็แดนเดไลออนแดง ขนาดนี้แหละที่มีขายอยู่ในตลาดฝรั่งข้างอพาร์ตเมนต์ กำหนึ่ง กำหนึ่งก็ประมาณ ที่ปิดเสียงค่ะ มีอยู่ ห้าหกคนอยู่ข้างบนเนี่ย เปิดเพลง เนี่ยเวลาเก็บผักเนี่ยค่ะ เขาให้ก่อนจะกินเนี่ย ให้ดูให้ดีๆว่ามีเก็บใบอะไรปนมาบ้าง เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันมีใบเนี้ยปน เผื่อมันเป็นพืชที่มีพิษ นี่ผักกาดหอมป่า นี่ก็ต้นซุก เป็นเด็กวัยรุ่น เยอะมากนะเนี่ย ถ้าจะ จะบอกว่า ถ้าจะคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าคนเอาเม็ดมาหว่าน เอามาหว่าน หว่านแล้วทำไมไม่มาเก็บ อาจจะไม่ใช่ค่ะ เนี่ย ที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นส้มกบวูดซอเรล เนี่ย จะมีที่เป็นใบสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียว วิตามินซีสูงมากนะคะ แต่คนที่เป็นโรคไตเขาไม่ให้กินนะ อันเนี้ยค่ะ ที่เก็บเมื่อกี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเก็บไป เคยกินแล้วมัน ช่วงที่ไอไอน่ะ มันทำให้อาการไอหาย จะเก็บไปพิสูจน์อีก ไวมากอาทิตย์ที่แล้วนี่ยังไม่มี พอวันนี้ฮะ ออกดอกแทบทุกต้นเลย ต้นส้มกบ เขาทำไมเรียกส้มกบก็ไม่รู้นะ ปีแรกที่ทำคลิปผักเนี่ยค่ะ ส้มกบ จะเรียกว่าผักบุ้งเปรี้ยว เออ เรียกว่าผักแว่นเปรี้ยว เพราะว่าใบคล้ายผักแว่น ซุกไม่น่ากินแล้วตอนเนี้ย เสื่อมหมดสภาพไม่เหมือนผักละ ดูซุกสิ เวิ้งนี้กินได้สามวัน ที่เก็บไปเนี้ย ที่เก็บไป ที่เก็บให้ดูเนี้ยก็กินได้ครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นพืชที่มองข้าม ทั้งที่เขามีประโยชน์มากค่ะ โอ้ย เมื่อยแล้ว หมายังนั่งกินใบหญ้า <laughs> นั่งกินใบหญ้า ตรงไหนอีก ตรงนู้นก็มี อึ๊บ ตรงนี้สิ ตรงนี้ ตรงนี้ มันมีต้นเนี้ย เนี่ยนะคะเนี่ย เกือบ นั่นไง กลัวจะเด็ดยอด เถานั้นน่ะ มีพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ เยอะแล้วนะ โอ้โห โอ้โห เราจะให้ดู ให้ดูเรือ โอ้เขาขนทรายนั่นน่ะค่ะ นั่นน่ะ คงหนักน่าดูเลย เรือทราย อุ้ยลุนลุนลุนฮ่า ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่มาดู <laughs> คลิปเก็บผักโขมเม็กซิกัน ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ